หากจะพูดถึงสถานที่รกร้าง หรือสถานที่หลอนๆแล้วล่ะก็ หลายคนคงนึกถึงบ้าน หรือสิ่งก่อสร้างขนาดเล็กไม่ใหญ่โตมากนัก แต่บางครั้งก็อาจจะมีบางสถานที่ที่คุณแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะถูกทิ้งร้างเอาไว้ได้ เกี่ยวกับภารกิจสำรวจสถานที่รกร้างที่โลกลืม ซึ่งเป็นแนวหนึ่งที่ต่างประเทศนิยมรับชมเป็นอย่างมาก แต่ในบ้านเรานั้นยังไม่ค่อยมีผู้ทำแนวนี้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตามหาผีกันเสียมากกว่า เพื่อร่วมเดินทางและสำรวจไปพร้อมๆกัน กับสถานที่ที่ถูกปิดร้าง และซ่อนเรื่องราวบางอย่างเอาไว้ โดยในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวของสถานที่ที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเช่นกัน ถ้าหากคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ youtuber หนุ่มนายนี้มีอาชีพเป็นนักสำรวจประจำ YouTube เขาและเพื่อนได้ทำการแอบเข้าไปสำรวจแมนชั่นสุดหรู ที่เจ้าของในอดีตคือบุสลี โดยบุสลีได้ทำการซื้อแมนชั่นนี้ไว้อาศัยอยู่กับครอบครัวของเขา หลังจากนั้นได้ถูกขายออกไป และได้ถูกดัดแปลงให้กลายเป็น hotel หรู ที่มีไว้สำหรับบริการหนุ่มนักท่องราตรี เมื่อเขาสำรวจพื้นที่รอบๆ ก็พบว่าแมนชั่นนี้ถูกปิดตาย และล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนา แต่พวกเขาก็หาทางแอบเข้าไปจนได้ โดยปีนกำแพงส่วนที่ไม่สูงนัก ซึ่งแน่นอนว่าบุสลีคงไม่ถูกใจสิ่งนี้ เมื่อเข้าไปถึง พวกเขาได้สำรวจจากชั้นบนสุด แล้วพวกเขาก็เกิดความประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อพบว่าไฟฟ้าในห้องนั้น สามารถใช้การได้เป็นปกติ รวมถึงน้ำประปาก็ไหลใช้การได้เช่นกัน ราวกับว่ายังมีคนใช้งานตึกแห่งนี้อยู่ และบางห้องนั้นก็พบว่ายังคงสภาพเดิม เหมือนกับคนที่มาใช้ห้องนั้นเพิ่งออกไปข้างนอกเมื่อครู่เลยทีเดียว ซึ่งถ้าไม่บอกไว้ก่อนว่าเป็นแมนชั่นร้างแล้วล่ะก็ อาจจะคิดว่ายังมีคนอาศัยอยู่ในตึกก็เป็นได้ แต่บางห้องก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง ราวกับไม่มีคนเข้ามาดูแลเป็นเวลานานเช่นกัน บางห้องก็กลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ซึ่งการเข้ามาสำรวจนี้ youtuber นายนี้ก็ถึงกับแปลกใจ เนื่องจากสภาพความเป็นจริง น่าจะเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว แต่กลับสามารถใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาได้ปกติ ซึ่งคงไม่มีใครรู้ ว่าสถานที่แห่งนี้ได้ซ่อนเรื่องราวอะไรไว้กันแน่ ณประเทศไทย สตีฟและรุ่นน้องของเขาได้มายังโรงแรมร้างที่มีขนาดใหญ่มาก จนพวกเขาให้ชื่อว่าวังผีเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุที่โดนทิ้งร้าง เชื่อว่าน่าจะหลังจากโดนสึนามิถล่ม และเจ้าของก็ประสบกับปัญหาจนไม่สามารถจะทำต่อได้ และโดนปิดตายนับตั้งแต่นั้นมา เมื่อทั้งสองไปถึงก็ได้ใช้โดรนบินขึ้นไปสำรวจความใหญ่โตของโรงแรมร้างแห่งนี้ ซึ่งก็พบว่ามันมีขนาดใหญ่มาก สมกับคำล่ำลือเลยทีเดียว โดยแนวก่อสร้างของตึกได้ทอดยาวไปตามชายหาด และพวกเขาได้เริ่มต้นสำรวจจากด้านล่าง ขึ้นไปยังด้านบนตามลำดับ ซึ่งก็พบว่ามันมีสภาพที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยดีนัก และบางส่วนก็ได้ผุพังทลายไปตามกาลเวลา เมื่อมองขึ้นไปจากด้านล่าง ก็พบว่ามันมีความวังเวงมากเลยทีเดียว สตีฟถึงกับบรรยายความรู้สึกเอาไว้ว่า เหมือนเมืองโบราณที่ได้จมใต้น้ำมาเป็นระยะเวลานานแล้ว
Crazy how the side of the hill you can actually see it now. So much rubble downstairs in the basement floor. We're gonna be heading there now. We're trying to find a way towards the back where the giant pools are. And we'll give you a brief history once we get down there.
Oh, for real?
เมื่อพวกเขาสำรวจได้สักพัก ก็โบกมือยอมแพ้ในความใหญ่โตของมัน เพราะไม่สามารถสำรวจได้หมดจริงๆ และทางเข้าใต้ดินก็เต็มไปด้วยขยะ รวมถึงเศษไม้ต่างๆ ซึ่งไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ โดยรวมแล้วผมชอบคลิปนี้มาก แม้จะไม่มีผีมาตุ้งแช่ให้เราต้องตกใจ แต่ก็ตื่นตาไปกับเรื่องราวและภาพที่น้อยคนจะได้เห็น
Mountains right here. And we just made it to the second pool. It's a lot smaller than the first one, but you can just imagine how grand and awesome this is. I mean, you're swimming here by the pool. You got the amazing view of the beach right in front of you. It's sad that this place had to be just left abandoned because of the tsunami. These look like they could have been the high-end presidential suites. I don't know, they just look luxurious compared to these ones. Like, you can tell they're small. These ones are really big, and they have a gorgeous view.
คริสและเพื่อนของเขาได้เข้าไปสำรวจบ้านร้างสุดหรูแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาบังเอิญได้พบระหว่างทาง ขณะที่กำลังจะเดินทางไปอีกสถานที่หนึ่ง โดยบ้านสุดหรูนี้ได้ถูกสร้างและปกปิดไว้จากสภาพป่าโดยรอบ เมื่อพวกเขาเข้าไปยังบริเวณบ้านพัก ก็ถึงกับตกตะลึง เมื่อพบว่ามีรถสุดหรูจอดทิ้งเอาไว้มากมาย แบบชนิดที่ว่าไม่มีใครสนใจมันเลย ซึ่งมีทั้งรถสปอร์ต รถทรงคลาสสิกต่างๆ และรถสำหรับการใช้งานทั่วไป เมื่อเข้ามาในบ้านก็ยิ่งพบกับความตกตะลึงมากกว่าเดิม เพราะข้าวของภายในบ้านนั้น เรียกได้ว่ายังคงอยู่ในสภาพเดิม ไม่มีร่องรอยของการขนย้ายออกเลย มีเพียงแต่ของกินเท่านั้นที่ดูเน่าและหมดอายุลงไปแล้ว ส่วนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก แทบจะสามารถใช้งานต่อได้เลย ห้องรับแขกมีทีวีแบบจอตู้ และสัญญาณอากาศแบบหนวดกุ้ง ที่ช่วยบ่งบอกยุคสมัยของบ้านหลังนี้ได้เป็นอย่างดี แต่ที่น่าตกตะลึงไปมากกว่านั้นก็คือ พวกเขาได้พบกับปืนที่เจ้าของบ้านได้เก็บเอาไว้ ในตู้เสื้อผ้าอย่างลวกๆ พวกเขาตกใจมาก แต่ก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรมากกว่านี้ เพราะเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายได้ แล้วก็ดูจะล้ำเส้นมากเกินไป หลังจากสำรวจจนทั่วแล้ว คริสและเพื่อนก็ได้ออกจากบ้านหลังนั้น ด้วยความแปลกใจและสงสัยว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้เจ้าของบ้านต้องทิ้งบ้านสุดหรูหลังนี้เอาไว้ youtuber ทีมนี้ชื่นชอบการสำรวจและท้าทายกับความหลอนตามสถานที่ต่างๆเป็นอย่างเวอร์ วันนี้พวกเขาได้พบเข้ากับธนาคารที่ถูกทิ้งร้าง และหลังจากที่พวกเขาลองติดต่อขออนุญาตไปทำการสำรวจ ก็ดูเหมือนสวรรค์จะเป็นใจ เพราะพวกเขาได้รับการอนุญาตให้เข้าไปสำรวจข้างในได้ ทั้งยังสามารถนำอะไรก็ตามที่พบแล้วเก็บกลับมาได้อีกด้วย ซึ่งพวกเขาได้บอกเช่นนี้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิป เนื่องจากว่ามีบางคนที่ได้หมั่นไส้และทำการแจ้งตำรวจในเรื่องที่พวกเขาทำการสำรวจตามสถานที่ต่างๆ เพราะเชื่อว่าเป็นการแอบเข้าไปโดยผิดกฎหมาย ซึ่งยังโอมคงถูกใจสิ่งนี้ เพราะพวกเขาได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง โดยที่ไม่ได้ขอตังใคร และแม่ก็น่าจะภูมิใจเช่นกัน เมื่อพวกเขาได้เข้ามาถึงธนาคาร ก็ได้มุ่งตรงไปที่ตู้เซฟต่างๆ ที่ได้เก็บของมีค่าเอาไว้ โดยพวกเขาได้ใช้เครื่องตัดเหล็กเข้ามาช่วย ในการเปิดล็อกเกอร์ที่ต้องการ แล้วพวกเขาก็พบกับสิ่งของบางอย่างที่คล้ายกับเหรียญนิกเกิลห่อใส่ซองเอาไว้อย่างดี และเมื่อเปิดไปเรื่อยๆ ก็พบกับซองใส่เงินที่มีมูลค่ากว่า 75 เหรียญ แน่นอนว่าพวกเขาจะไล่เปิดจนหมด ให้คุ้มกับที่ได้ดีลสุดพิเศษนี้มา อีกทั้งพวกเขายังเจอกับแหวนวงหนึ่ง ที่เชื่อว่าน่าจะมีราคาใช้ได้เลยทีเดียว
25. That's a silver ring. I'd feel bad if I kept that though. Some lady left that in there. Busted into a good amount of the safes today and check what was inside. Most of them were empty, but we did find three with stuff still inside. Let's get right down to business. I know you guys want some cash, so we found $2 in nickels, $80 cash, and a ring.
ระหว่างที่ youtuber หนุ่มนายหนึ่งกำลังเดินทางมุ่งสู่ทางตอนใต้นั้น เขาได้เหลือบไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง ที่ถูกทิ้งร้างไว้กลางป่าริมถนน ด้วยความสงสัยเขาจึงเข้าไปสำรวจบ้านดังกล่าวทันที และเมื่อเข้าไปถึงบริเวณบ้านก็พบกับบรรดารถรุ่นเก่า ที่ถูกจอดเอาไว้และผุพังตามกาลเวลา จนเหลือแต่เค้าโครงของมันที่ยังบ่งบอกรสนิยมคลาสสิกตามยุค และเมื่อดูไปที่ตัวบ้านก็พบว่าเป็นบ้านยุคเก่า จากรูปทรงแล้ว ตัวบ้านน่าจะเป็นสไตล์โกธิกวิกตอเรียน ซึ่งหมายถึงว่ามันน่าจะมีอายุกว่า100 ปีเลยทีเดียว ภายในบ้านได้ถูกทิ้งร้าง โดยไม่มีใครดูแล และปล่อยให้ผุพังไปทั้งอย่างนั้น แต่เมื่อพิจารณาดีๆแล้ว ก็ทำให้รู้สึกว่า ทั้งตัวบ้านนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ซึ่งแม้กาลเวลาจะผ่านมานานแล้ว แต่ก็ยังคงเห็นเค้าของการใช้ชีวิตที่นี่ จนเมื่อ youtuber นายนี้ได้ไปคุยรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ที่เขาพบ ก็ได้รู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1884 แล้วเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็มีความเศร้าและหลอนสุดขั้วปะปนอยู่ เพราะลูกเจ้าของบ้านของครอบครัวแรกๆที่เข้ามาอยู่นั้น ได้ป่วยและเสียชีวิตลงที่บ้านหลังนี้ถึง2 คนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเจ้าของบ้านหลังนี้มีชื่อว่าคุณแพ็กตัน และได้ประกาศขายเอาไว้ สนนราคาอยู่ที่ 875,000 ดอลลาร์ ใครสนใจบ้านลักษณะนี้ แล้วอยากจะซื้อเก็บไว้ในสต็อก ก็ลองติดต่อไปดูนะครับ จอสและทีมงานของเขาได้มาไกลถึงบาหลีประเทศอินโดนีเซีย เพื่อที่จะมาสำรวจยังโรงแรมร้างขนาดใหญ่ที่ได้ถูกทิ้งเอาไว้ ขณะที่ยังทำการก่อสร้างไปได้เพียงครึ่งเดียว เมื่อพวกเขาได้มาถึงก็เริ่มสำรวจในทันที พวกเขาถึงกับขนานนามสถานที่แห่งนี้ว่า คือพระราชวังผีเลยทีเดียว เนื่องจากขนาดที่กว้างใหญ่ของมัน จนโดนชาวบ้านในละแวกตั้งฉายาเอาไว้ว่าเป็นโรงแรมพันประตูอีกด้วย พวกเขาได้เริ่มสำรวจทางเข้าและห้องขนาดใหญ่ที่คาดว่าน่าจะใช้สำหรับการรับรองแขกก่อนที่จะเข้าพักในโรงแรม หากแต่ว่าเมื่อกลายเป็นสถานที่ร้างจึงทำให้ดูหวงเหวงวังเวงเอาเรื่องและดูลึกลับเป็นอย่างมาก มีหลายห้องด้านในที่ยังไม่โดนรบกวนแต่อย่างใด บรรยากาศในนั้นทั้งมืดและเย็น จนทำให้เหล่าค้างคาวถึงกับยกพวกเข้ามาอาศัยกันอยู่เป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าจอร์จและพวกถึงกับตกใจสิ่งนี้ ส่วนบริเวณรอบๆนั้นได้ถูกปกคลุมด้วยหญ้าและต้นไม้ใหญ่ ทำให้บรรยากาศโดยรอบที่มีหมอกหนาก็ยิ่งเพิ่มบรรยากาศให้โรงแรมร้างขนาดใหญ่แห่งนี้ เต็มไปด้วยกลิ่นอายที่ดูลึกลับและซ่อนความหลอนเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม ทางทีมงานจอสเองก็ไม่สามารถที่จะสำรวจไปมากกว่านี้ เนื่องจากความใหญ่โตของมันและไม่แน่ใจว่าถ้าหากเข้าไปสำรวจในจุดที่ลึกขึ้นอาจจะเจออันตรายหรืออาจจะหลงทางก็เป็นได้ ทำให้พวกเขาต้องยอมยุติการสำรวจเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ในคลิปต่างๆนั้นจะเห็นได้ว่าเหล่าผู้ที่ชื่นชอบการล่าท้าผีและสถานที่รกร้างต่างๆนั้นมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ แม้จะมีอะไรก็ตามที่ดูมีค่าอยู่ในนั้น หากพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้นำกลับไปได้ ก็จะไม่มีการนำออกมาอย่างเด็ดขาด อย่างไรก็ดีไตร่ตรองให้ดีทุกครั้งก่อนที่จะทำการบุกรุกสถานที่ใดๆก็ตาม เพราะมันคือสิ่งที่ผิดกฎหมายและอันตรายมากด้วยความเป็นห่วงนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ